ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
เทอมนี้หนูคิดว่าหนูน่าจะปรับไปโรงเรียนเอง น่ารักน่ารัก อาจจะเต็มใจโอ้ไม่เต็มใจหรอก คุณลุง เขาเต็มใจก็ได้ เต็มใจก็ได้ ที่ airport นะคะยี่สิบสามร้องไห้แน่ๆไม่ต้องเป็นห่วงร้องไห้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆพรุ่งนี้ฉันจะเป็นแฟนเธอไหม แค่ชื่อเพลงหนูก็ชอบแล้วค่ะ ชอบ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  feel นั้น อยากกินบุกอะแต่ว่ามัน <laughs> พี่แน็กไม่เอาช้อนให้หนู หนูบินประมาณสี่โมงถ้าหนูได้วีซ่ากันทุกคนพี่ๆดูยังไม่มีพาสปอร์ตเลยช่วงเวลานี้ ค่ำคืนนี้ยังไม่มีพาสปอร์ตเลย จริงๆไม่มีพาสปอร์ตเลย แต่ว่าเจอกันเที่ยงครึ่งค่ะยี่สิบสามเจอกันเที่ยงครึ่ง ตุงชื่ออะไรมาใหม่อีกวันนี้ คุณลุง คุณลุง พี่ปันหยาบใช่ไหมแล้วก็ต้องมีพี่แน็กหยาบ นี่แต่พี่แน็กใช่ไหมตั้งแต่ ตั้งแต่หนูตำหนิไปนิดนึงนะพี่แน็กพูดคำหยาบน้อยลงเยอะนะทุกคนขับกมก็ไม่ค่อยมีละน้อยมากๆจะมีหลุดมาบ้างแต่ไม่หลุดกับหนูนะแต่จะหลุดกับแบบพี่ๆคนอื่นกับพี่ออฟพี่ก้าวบ้าง แต่น้อยถ้าหนูอยู่น้อยมากๆหนูบอกพูดให้เพราะๆค่ะ คุณลุงคะพูดให้เพราะๆก่อนนะคะคนดีไว้ก่อน <laughs> ไม่ค่อยมีคำอะไรไม่ดีเท่าไหร่ถ้าอยู่กับหนูไม่ค่อยมี แต่ถ้ามีนะหนูจะว่าทันทีเลยเวลาคุณลุงพูดคำแค่กมหนูว่าพูดดีๆหน่อยหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบ ฟังแล้วมันแบบ <laughs> จะพูด พอก่อน ใช่ไหมปกติคุณลุงเขาหยาบคายเหรอแย่จัง ไลฟ์บ่อยค่ะไม่ได้ไปไหน มันคือการแสดง น้ำกุฏิเหรอ ไม่นะ คุณลุงเขาเป็นดาราเขาต้องแบบคีปลุกไว้ก่อน ฟังเรื่อยๆเดี๋ยวชินเอง หนูไม่หายคุณลุงคิดว่าหนูจะกลับไปอเมริกาแล้วหนูจะหายอะทุกคน หนูไม่หายไปไหนหนูจะอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าฉันยังอยู่ที่เดิม ตรงที่เรานั้นบอกรักกันคุณลุงเขาจะ พี เค สิบวันสิบวันตรงไหนก่อนไม่เห็น พี เค เลยบอกว่าจะมาไลฟ์สิบวันสิบวันไหนก่อนเนี่ยไม่เห็นมาวันเดียวเองแล้วหายไปเลย หายไปแล้วจริงๆ จริงๆ หนูว่าไม่ถึงสิบวันจริงๆนะพี่ๆทุกคน ทุกคนคิดว่าจะถึงสิบวันไหม ที่อ่า พี่ใหม่หนูเห็นตู้เย็นมาแล้วพี่แพร ตู้เย็นวันนั้น <laughs> หนูเห็นตู้เย็นมาวางอยู่หน้าบ้าน หนูถ่ายรูปไว้จะส่งให้หนูลืมส่งเลย ขอบคุณค่ะพี่โอ มาวันเดียวยี่สิบนาที แล้วก็แบตหมดก่อน ขอบคุณนะคะพี่โอ รีวิวตู้เย็นพี่แพรหน่อย มันยังวางอยู่ตรงนั้นอยู่เลยทุกคน เห็นมาวางไว้สักพักละ วันละสิบนาที เขาต้องกดมา พี เค กับหนูนะ ไม่ต้อง พี เค ก็ได้กดมาหาก็พอ เขาจะยอมกดมาหาหนูไหมน้อทุกคน เขาจะลืมหนูไปเลยก็ได้ พี่โพสสวัสดีค่ะ ตู้ใหญ่ไหมหรอ ก็ใหญ่อยู่นะคะ ตู้เย็นปกติ พี่เล็กไม่ค่อยชาร์จแบตค่ะ ไม่ค่อยชาร์จแบต อืม ไปถึงหลายวันแล้วด้วยค่ะตู้เมื่อวานนี้หนูเห็นตู้เย็นมันยังแบบ เสียงหมา เห็นตู้เย็นยังอยู่แบบในกล่องอยู่เลยพี่แพรยังไม่ขยับยังไม่เคลื่อนไหวเลย เขาจะไลฟ์ไหมก่อนสิบวันทุกคนคิดว่าเขาจะไลฟ์ถึงกี่วันจากสิบวันอะ ไม่แต่ถ้าโดนบังคับก็อาจจะไลฟ์อยู่ แต่ว่าถ้าไลฟ์เองหนูว่าไม่ถึงไม่ถึงวันหนึ่งจริงๆไม่ถึงวัน แต่รอบนี้ก็อาจจะถึงอาทิตย์หนึ่งได้อยู่ คิดว่าถึงไหมอาทิตย์หนึ่งหนูว่าอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้อยู่นะ แม่หิว วันเดียว ครบสิบวันวันละสิบนาที โอ้ ก็ดีอยู่ ก็วันละสิบนาทีให้พี่ๆแบบ หายคิดถึง สิบวันสิบวันทุกคนมั่นใจไว้ว่าคุณลุงทำได้สิบวัน แต่ว่าฉันยังอยู่ที่เดิม อาทิตย์ละวัน ใช่เห็นลุงแบบจะโปรโมทเพลง เพราะว่าเห็นคุณลุงบ่นว่าแบบน้องๆบอกว่าคุณลุงไม่โปรโมทเพลง ไม่ช่วยโปรโมทเพลง เห็นเขาพูดอย่างนั้น ก็เลยจะมาไลฟ์สิบวัน หนูก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาไหม เดือนละสิบนาที แต่ว่าน่าจะเป็นเพลงสกอยทุกคน หนูบังคับให้ไม่ได้นะทุกคน หนูก็บังคับได้แค่จากบ้านเขียวบอกมาไลฟ์นะ แต่เขาก็ไม่มาหรอก อาจจะมาก็ได้ สิบวันตอนตีสองทุกคืน แต่ว่าถ้าพี่แน็กไลฟ์คนเดียวนะ ไม่ถึงสามสิบนาทีมันก็จะหนี จริงๆ ทิ้งคนห้าพันเฉย วันนั้นหนูก็ดูอยู่ ตอนนั้นหนูอยู่สยามกำลังจะมา เมื่อวานนี้หรือเปล่า น่าจะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้หรือเปล่าว่าหนูจำวันเวลาไม่ได้แล้วช่วงเวลาเนี้ยจริงๆ แต่ว่าฉันยังอยู่ที่เดิม ไลฟ์สิบเก้านาทีเมื่อวานมีคนจับไปด้วยเหรอ มีคนจับไปด้วย พี่น้องจับเวลาไว้ด้วยเหรอสิบเก้านาที โห ไม่ตั้งใจเลยไลฟ์สิบเก้านาทีอะไรอ่ะ หนูไลฟ์ได้เป็นสิบชั่วโมง ปุ่มอะไรเหรอครับ มา อัดหน้าจอไงอ่ะ พี่อัดไว้ค่ะอ่า โมเมนต์น่ารักน่ารักเยอะเพราะคนเขาน่ารักอยู่แล้วก็เลยโมเมนต์น่ารักน่ารักเยอะใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม ใช่ไหม cutie น่ารัก ใช่จบ จบ โหพี่เขาปล่อยเพลงมายี่สิบเพลงเขายังไม่มาไลฟ์เลยจริงๆ ถ้ารอบนี้เขามาไลฟ์ก็ถือว่า ดีมากๆแต่เขาตั้งใจจริงๆเขาอยากโปรโมทเพลงใหม่เพลงสกอย แต่ว่าก็เชื่อมั่นในตัวเขาหน่อยทุกคน เพราะหนูไม่เชื่อมั่นในตัวเขา <laughs> เพราะหนูไม่เชื่อมั่นในตัวเขา แต่ว่าทุกคนเชื่อมั่นในตัวเขาก่อน สู้ๆทุกคนหนูเป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้ค่ะ แต่หนูไม่เชื่อมั่น แต่สู้ๆนะ สู้ๆทุกคน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ